เป้าหมายของ GDP จีน 5% เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะ ช็อตขนาดเป็น 3% หรือว่า 2% นะครับอาจจะเห็นเลขในระดับที่ ประมาณ 4.2 ถึง 4.8 อันนี้เป็นไปได้นะครับ จุดอ่อนสำคัญของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองในภาพใหญ่ๆเนี่ยจะเห็นทั้งหมด3จุดด้วยกันนะครับสำหรับปี 2024 อย่างแรกเลยก็คือในฝั่งของการบริโภคนะครับด้วยความที่เป็นปีหลังจากเปิดไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยอย่างปีที่ผ่านมาจะเห็นการบริโภคโตได้ 6-7% นะครับแล้วก็จบปีเนี่ยทำได้ประมาณ 8% ก็เพราะว่าเป็นช่วงที่ฐานค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็เป็นช่วงเปิดเมืองปีแรกนะแต่ว่าพอเข้าปี 2024 เนี่ยก็จะมีดาวไซด์ในเรื่องของฐานที่สูงขึ้นนะครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเห็นการเติบโตที่สูงเหมือนกันนะครับประมาณ 6-7% แต่ก็ ไม่น่าจะเท่ากับ 8% เหมือนปีที่แล้วนะครับจุดที่2ก็คือในเรื่องของการส่งออกตัวนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับว่าจะสามารถกลับมาได้ขนาดไหนแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าการส่งออกของจีนนี่ถึงกับติดลบไปเลยนะครับเพราะว่ามีปัจจัยกดดันในเรื่องของราคาสินค้านะครับที่ปรับตัวลงว่าปีนี้จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลงไปมากแล้วนะครับแต่ก็มีข้อเสียก็คือเราจะพบกับปีที่เป็นเลือกตั้งของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็หลายๆประเทศนี่เริ่ม reshore นะครับหรือว่าเริ่ม de-risk กันบ้างเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นการส่งออกที่ฟื้นตัวแรงๆเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนมากนักก็ยังตั้งเป้าไว้อยู่ที่ประมาณ 3% นะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นตัวฉุดนะครับแต่ก็ไม่ได้บวกกับเศรษฐกิจมากขนาดนั้นส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือการลงทุนนะครับซึ่งอันนี้เห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนว่านโยบายในรอบนี้ตั้งใจจะมาลงทุนกลับขึ้นมานะครับแล้วก็จะทำให้การลงทุนของภาครัฐเนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวระดับประมาณ 9-10% อาจจะเป็น double digit ก็ได้นะครับในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เขาก็มีการคุยกันพอสมควรนะครับว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของพลังงานแล้วก็อาจจะมีการ เปลี่ยนไปลดการใช้คาร์บอนลงมาด้วยนะครับแต่ว่าจุดอ่อนหลักของการลงทุนในจีนปีนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของการลงทุนที่เกี่ยวกับภาคเอกชนนะครับรวมถึงพวกอสังหาริมทรัพย์ที่น่าจะยังชะลอตัวอยู่ประมาณ 4-5% ผมเชื่อว่าตรงนี้มันไม่ใช่ภาพที่เร่งด่วนมากนักนะครับคือจุดสำคัญจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่การ over capacity ในทุกอุตสาหกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการผลิตด้านการขนส่งนะครับหรือว่าอุตสาหกรรมการผลิตแบบอุตสาหกรรมการผลิตทั่วไปธรรมดาเนี่ยก็มีการ over capacity มากแล้วก็ในส่วนของภาคอสังหานะครับก็มีปัญหานะคือการที่จะไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในขณะที่ภาคอสังหาเนี่ยมันเรียกว่ามัน over supply ล้นไปมากเนี่ยมันก็เป็นการเรียกว่าเป็นการเติมไฟเข้าไปในเชื้อเพลิงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเราขยายการลงทุนในเชิงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยกลายเป็นว่าวิกฤตอสังหามันก็จะลากยาวไปหนักกว่าเดิมนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมคิดว่า น่าจะมีการ ลงทุนโปรเจกต์ใหญ่ๆถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าจะเป็นไปได้ก็จะเป็นในเชิงของพลังงานนะครับทางเลือกที่อาจจะมีมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเชิงของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้แต่ว่าโอกาสเนี่ยมีอยู่ไม่มากครับเป้าหมายของภาครัฐของจีนตอนนี้เนี่ย ดูจะอยากกระจายนะครับไปในโปรเจกต์เล็กๆเพื่อให้ลงไปถึงมือของรากหญ้าจีนมากกว่านะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เรียกว่านโยบายของเศรษฐกิจเนี่ยมีการเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้อะไรกับสิ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจเติบโตแบบฉับพลันในปี 2024 นั่นเองครับ